สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า เมื่อกี้ข่อยไปเบิ่งคลิปเนาะพี่น้องเป็นคลิปของนางบีที่เว้าไว้ตั้งแต่มื้อวานมื้อก่อนหรือจั่งใดนี่แหละ เออ เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกของสาวพรเนาะพี่น้อง เออข่อยว่าไปว่ามาล่ะนางบีนี่ก็สอนความได้คืออีหลีเดะล่ะ ข่อยเบิ่งจากคลิปของนางบีแล้วแล้วข่อยก็เลยไปเบิ่งคลิปของสาวพรต้องยอมรับว่าข่อยบ่ได้ติดตามสาวพรเนาะพี่น้องข่อยรู้อยู่ดอกว่าเพิ่นเป็นคนดัง เออ ดังจาก อั่น ครีเอเตอร์เพิ่นนั่นล่ะเนาะพี่น้องเป็นคาแรกเตอร์ของเพิ่นที่ว่า อ่า ลักษณะคล้ายๆคนบ่ค่อยเต็มปานใดอิหยังแบบนี้เนาะพี่น้อง แต่ข่อยก็บ่รู้ดอกว่ามันเป็นการแสดงหรือว่ามันเป็นความจริง บัดทีนี้ข่อยก็ไปเบิ่งคลิปเบิ่งไลฟ์สดเบิ่งคลิปนั้นคลิปนี้ของเพิ่นข่อยว่าโอ้ โอ้ข่อยข่อยข่อยก็ว่ามันเป็นตาปวดหัว คือแบบว่าเลาบอกบ่ถูกแหมมัน มันก็เป็นอย่างนางบีเว้าแหละว่า มันมันเบิ่งเป็นเป็นขัดใจไปซุอย่างซุแนว มันรู้สึกลางเทื่อก็รู้สึกเหลือโตนเด็กน้อยลางเทื่อก็รู้สึกว่าเหลือโตนเพิ่นลางเทื่อก็จั่งใดบ่รู้ดอกอะ เราก็บ่รู้ดอกเป็นการแสดงหรือว่าเป็นความจริง แต่ก็หวังว่ามันสิบ่เป็นความจริงเนาะพี่น้อง คิดว่ามันอาจสิเป็นแค่คาแรกเตอร์หรือว่าจั่งใดหรือว่ายังไง ตัวของข่อยเองก็ เฮ้อ ไปเบิ่งข่อยก็บ่มีคำสิเว้าบ่มีความสิว่านั่นล่ะพี่น้อง ข่อยเองก็บ่สันทัดในเรื่องของการ เอ่อ เลียนแบบเนาะพี่น้อง แต่ข่อยก็มีความรู้สึกว่า เออ คือบ่เฮ็ดจั่งซั้น มึงคือบ่เฮ็ดจั่งซี้ ในใจลึกลึกรู้สึกว่าจั่งซั้นแหละ แต่ก็คิดไปว่า เออ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเนาะ เออ บ่ว่าเขาสิเป็นจั่งใด ลูกก็ลูกของเขา เออ เขาเลี้ยงก็เลี้ยงตามที่เขาคิดว่านั่นล่ะเนาะพี่น้อง เขาก็คงสิบ่สามารถเฮ็ดได้ดั่งใจเราอย่างว่าแหละ แต่เบิ่งไปมันก็เคืองหูเคืองตา ข่อยยอมรับว่าข่อยบ่มีความอดทนที่สามารถเบิ่งได้โดนเหมือนนางบี นางบีว่าเบิ่งได้เป็นครึ่งชั่วโมง สำหรับข่อยข่อยเบิ่งได้แค่ อ่า นาทีสองนาทีข่อยก็กดออกแล้วพี่น้อง เป็นหยังรู้บ่ข่อยเคืองหูเคืองตา เบิ่งโดนโดนไปข่อยก็รู้สึกว่าอยากจะคอมเมนต์ไปแสดงความคิดเห็นซะเหลือเกิน แต่ลางเทื่อก็คิดไปว่า อืม มันก็บ่เกี่ยวข้องกับเราโดยตรงเนาะ เออ จักสิให้ว่าจั่งใด แต่สำหรับหลายสิ่งหลายอย่างเราก็มีความรู้สึกว่า โอ้ บ่น่าเฮ็ดจั่งซี้เลยเหลือโตนเด็กน้อยจั่งซี้นะ ประมาณว่าลางเทื่อคือเด็กมันสินอนอยู่แล้วก็เนาะ แต่แต่ก็อย่างว่าแหละมันอาจสิเป็นคอนเทนต์ มันอาจสิเป็น อ่า อิหยังเกี่ยวกับที่ว่าเอามาเฮ็ดเงินเฮ็ดทองของเพิ่นนั่นแหละอะ ว่ากันไป เราก็บ่รู้ดอกหน้ากล้องหลังกล้องยังไง ซุมื้อนี้ก็เลือกเบิ่งเอาเนาะพี่น้อง อันใดถูกตาก็เบิ่ง อันใดบ่ถูกตาก็เลื่อนผ่านเนาะ